การแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า จบลงไปแล้ว แต่ว่าคนไทยยังจะได้ตามเชียร์นักตบสาวไทยของเรากันต่อค่ะ เพราะว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ ซีวีลีค สองพันยี่สิบห้า กำลังจะจัดขึ้นที่ประเทศไทย ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราช ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคมนี้ โดยมีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สี่ ทีม ได้แก่ ทีมชาติไทย ทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมชาติฟิลิปปินส์ และทีมชาติเวียดนามค่ะ โดยจะแข่งขันกันแบบพบกันหมดนะคะเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดการซื้อบัตรได้ที่ Facebook เอส เอ็ม เอ็ม Volleyball ราคาบัตรใบละ สี่ร้อย บาท เริ่มจำหน่ายบัตรวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยากให้คนไทยตามไปเชียร์ตามไปให้กำลังใจทีมนักตบสาวไทยของเรากันเยอะๆนะคะ
Come up with me, I take you high. That prima donna spice up your life. You know I got that shit that you like. So come up with me, run up, uh, jump, two.